เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ ใครมันมาบุ๊ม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 เนี่ย เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งในเกม Roblox วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานี่เลย เห็นไอ้หุ่นที่ขึ้นสนิมข้างหน้านี่ไหมอืม ทำมาเป็นเขียนกระดานนะครับว่าจะไม่หนีไปจากคุณไนท์แมร์ที่โรงเรียนนี้แล้ว อย่างนั้นอย่างนี้นะ อย่าบังเราเราเปิดคลิปอยู่ จริงๆแล้วเนี่ย map นี้ก็จะเป็น map ที่ทำให้เราเนี่ยได้วิ่งหนีเจ้าหุ่นสนิมนี้นะครับ แต่ผมคิดว่า มันเป็นแค่หุ่นสนิมอะมันไล่ตามเราไม่ทันหรอกดูดิ แค่นี้มันยังหลับอยู่เลย มันจะมาวิ่งอะไรเราทัน ใช่ปะเออ ไม่ต้องพูดให้เยอะ มันเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้สะดุดเลยตกใจทำไมเสียงมันอึมครึม นี่ นี่มีการบอกด้วย คุณไม่ต้อง สมบูรณ์แบบหรอก แค่ มหัศจรรย์ก็พอ ไหนคนนี้เหรอที่จะมาไล่เราอะอะไร อันนี้คืออะไร ให้คัดลายมือเหรอ ฉันจะไม่หนีจาก Mister Nightmare อีก ฉันจะไม่หนีอีก Mister Nightmare อีก อะไรเนี่ย มันจะเอาเวลาตรงไหนมาไล่เรา มันยังนอนหลับอยู่เลย ดูดิ ตูดก็ไม่มี มีแต่สนิม สนิมขึ้นหมดแล้ว ไล่ตามเราไม่ทันหรอก เนี่ย วันนี้เป็นวันที่ดีนะ ที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะ แม่สูตรคูณ อ่ะสองหนึ่งสอง สองสองสี่อ่ะสองสามหกละ สองสิบสอง สองยี่สิบสี่นี่ไง โอ้โห ท่องได้จนถึงทุกวันนี้ เอ้ย โซนนี้เป็นโซนห้ามบูลลี่ นาย ห้ามบูลลี่เรารู้ป่ะ ถึงแม้ว่าเราจะผมสีแดงนายก็ห้ามบูลลี่เรา ล็อกเกอร์ก็เปิดไม่ได้ เออ อย่ามาบูลลี่นะ อันนี้อะไร เฮ้ย นี่หนูคิดว่าหนูกำลังจะไปไหนเหรอ ขอดมหน่อย คลาสเรียนยาไม่เลิกเลย แล้วทำไมมันเดินไปอย่างนี้ไม่ให้ตั้งตัว ไม่ให้เดินตั้งตัว ขวาลายซะ มาแล้วใช่ไหม มาไปเลย มันมาแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ขวาตัน ขวาตันทางตรง ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด เอาล่ะ ขวาร้ายซ้ายดี ตรงไปเลยเฮ้ย ไม่รู้แล้ว เอาตันอีกแล้ว
ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด มันจะเอาเวลาตรงไหนมาไล่เรา มันยังนอนหลับอยู่เลย
เฮ้ย มันต้องมาเริ่มใหม่ทุกทีเลย เอาใหม่ เอา ตรงไปครับ ตรงไป เยี่ยมเลย แล้วทีนี้ยังไง ตรงไปแล้วก็ อันนี้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โอเค เลี้ยวซ้ายสวย แล้วก็เลี้ยวขวา ทีนี้อย่านะ อย่าตันนะ ต้องมีทางแยกอีก นี่ เออ ไปได้ โอเค เจอทางเข้า อือ แค่นี้ก็ตามมาไม่ได้เลย ว้าเล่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 ดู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  เออเถอะทำอะไรไม่ได้หรอก ไป แค่นี้ก็ easy แล้วครับ รอยมือใครเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นรอยมือของนักเรียนรุ่นเก่าๆนะโอ้โหเลือดอาบเลยมันนี่ไงโอ้โหเพื่อนๆของเราอยู่เต็มเลยเฮ้ยโอ้โหนี่มันคือความสุขชัดๆอันนี้อะไรเอ่ยเก็บได้ไหมไม่เอาเราไม่มีตังค์เพราะเราเป็นคนยากจนเอ๊บมาอีกแล้วกระโดดแบบนี้อีกแล้วไอตอนหนีจ่าก็หนีแบบนี้เออเรื่องกระโดดไว้ใจผมคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะครับเป็นธรรมดาใครมันจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์ยังบอกอยู่เลยว่าไม่ต้องสมบูรณ์แบบหรอกแค่มหัศจรรย์ก็พอเฮ้ยมันจะโดดอะไรหลายทีขนาดนั้นเอาล่ะอันนี้คืออะไรน่าจะต้องเป็นการเอากล่องขึ้นมาวางต่อกันแน่นอนสิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์โอเคแล้วทีนี้ไงเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มาก่อนหนึ่งตัวตรงนี้นี่วางตรงนี้เลยแล้วเราก็เอานี้มากระโดดขึ้นมานี่แล้วก็กระโดดมันกระโดดวางไม่ได้เพื่อนจริงๆอ่ะมันต้องเอาอันนี้วางก่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่ามาทำกล่องเราขยับขอร้องเลยอย่าจะอ้าวมันที่มันก็ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วจะมาเบียดเราทำไมนี่นี่ อือทีนี้เราก็กระโดดขึ้นไปเลยเอาละไปได้แล้วลาก่อนนะ Mister Nightmare หวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกฮ่าฮ่าโอ้ยเดินบนท่ออีกแล้วเรื่องการทรงตัวเนี่ยขอให้บอกเลยผมนี่คือเทพแห่งการทรงตัวระดับแบบระดับโลกครับดูนี่ไม่ต้องหยุดเดินแบบรัวๆอขอหยุดหน่อยเสียวเอาล่ะฮึบอันนี้แหละโดดข้ามไปดิเดินเหยียบไม่น่าจะดีเดี๋ยวเป็นบาดทะยักขึ้นถ้าเป็นบาดทะยักขึ้นนี่งานเข้าเลยเอาล่ะเฮ้ยเพื่อนทำไมวินวอล์กขึ้นไปอ่ะมันต้องมากดอันนี้ก่อนหรือเปล่านี่ไงเออสวิตช์เพื่อให้มุ้งลวดไม่ใช่มุ้งลวดมุ้งเหล็กมันกลางฮึบหมาโดดขึ้นไปอืมนี่ด้วยพลังแห่งหูฟังสีชมพูไปเลยเยอะบรูเยอะบรูกันตีเอออันนี้ง่ายๆกระโดดข้ามน้ำโอ้ Mister Nightmare จะมาตามอะไรเราท่านเป็นแค่สนิมนี่บันไดเนี่ยสูงประมาณ สามพัน ฟุตเราก็ปีนขึ้นไปได้เพราะเราไงเรามีความแข็งแรงนี่กล้ามเนื้อระดับโอ้โหเทพเจ้าเฮ้ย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 เดี๋ยวเพิ่งเห็นที่พื้นมันยังอยู่ที่นี่แม่เจ้า มันยังอยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอก เสียงไล่หลังมาเลย ขวา ขวา ขวาก่อน ขวา ขวา ขวาได้ไหม ขอให้เป็นทางที่ถูก เยี่ยมครับ โอ้โห อะไร เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ใช่ Mister Nightmare อะไรอะ ตัวอะไร เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไร เดี๋ยว โอ้โห ทางโล่งๆงี้ ขวาร้ายซ้ายดี เอ้ย มันเดินเร็ว เอ้ย มันเดินเร็วจัดเลย ขวา ขวา โอ้โห มันถึงเราแล้ว มันถึงเราแล้ว มันถึงเรา โอ้ย มันตามหลังมา มันตามหลัง ซ้าย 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 เฮ้ย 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 นี่ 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 มีลูกศร เฮ้ย แต่มันจะถึงเราแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเดินเร็วขนาดนั้นน่ะ อย่า อย่า อ้า อย่า เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ้า เฮ้ย โอ้โห ฟุกถูก เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าโดน อย่าโดน เดินดีๆ เดินดีหนู โอ้โห เป็นไง สัญชาตญาณในการพาของผมเดินมานี่ เฮ้ย อ่ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนผ่านให้ดูหน่อยดิ เออ มันต้องโดดใช่ปะ มัน มันจะอะไรนักหนากับไอ้แค่กับดักนี้ อือหือ โอเค พร้อมโดด ฮึบ โอเค โอเค ค่อยๆ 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 เออ มาแล้ว ไปแล้ว ไม่รอแล้วจังหวะนี้ นี่รอยมือใครเนี่ย มาฝากอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้จากจะรู้เลยนะ อ่า อะไรเอ่ย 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 นี่เป็นไง โอ้โห นี่เป็นไง ความพริ้ว ความพริ้วนี้ท่านได้แต่ใดมา อื้อหือ พวกมันกำลังดูอยู่ ห้องพักครูเหรอ เฉพาะคุณครูป่ะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย พวกมันเฝ้ามองเราอยู่ เอ้า ต้องโดดไปเหรอ โอเค นึกเลยไม่ออกโดดรัวๆ อันนี้อะไรขาวๆ ไฟเหรอ เอ้า กระโดดก็ได้เฉยเลย เฮ้ย มืดอีกแล้ว เอ้ย ลงยิม หาสามปุ่ม นี่ปุ่มแรก ปุ่มแรก เฮ้ย ตัวนั้นมา มันขึ้นได้ไหม มันขึ้น เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ ไอ้ตัวนั้นขึ้นได้ มันโดด มันโดดขึ้นมา อุ้ย นี่ตอนแรกคิดว่าอยู่ข้างบนแล้วจะรอดนะเนี่ย โอเค สองปุ่ม ดีครับ สองปุ่ม ได้สองปุ่มแล้ว เหลือปุ่มเดียว อุ้ย ไล่หลังมาเลย มันไล่หลังมา เราโดด เราโดดก่อน เราโดด เราโดด โอเค ถ่วงเวลาได้ ปุ่มที่สามน่าอยู่ฝั่งนี้ ปุ่มที่สามน่าจะอยู่ฝั่งนี้ไหม ไม่เห็น เออ นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค ทีนี้ตอนโดด ตอนลง อย่า อย่า อุ้ย มันไล่หลัง อุ้ย มันไล่ มันไล่ เฮ้ย มันไล่ อย่า เฮ้ย มาซื้ออะไรตอนนี้ล่ะปะโถเอ้ย ไม่มีเวลามาถามแล้ว จังหวะนี้ อุ้ย ตัวนี้ก็ไล่หลังมาเลย ไล่หลังมา มาติดติดเด้อ ไอตัวไอโอ้โหไอ Mister Nightmare ไม่น่ากลัวไอตัวที่คานมาน่ากลัวจะจัด มันเหยียบได้ไหมอ่ะผมขอโดดข้ามไปเลยกัน อ้าว มันต้องเหยียบหรือเปล่า นี่ไง My name is Barry Allen อืมหูดบื มาดิครับ ยู ไม่มีพลาดบอกเลยว่าไม่มีพลาดคำว่าพลาดไม่มีอยู่จริง เป็นไง เอ้ยโอ้โห มุกเดิมเลยมุกเดิมอันนี้มุกเดิม มุกเดิม มุกเดิม รูมันก็เล็กนิดเดียวมันโดดตกมาได้ยังไง เมื่อไหร่มันจะถึงสักทีมาเอาใหม่กระโดดใส่เลยจังหวะนี้ โอเค นี่เฮ้ยเฮ้ย ผู้ชมเห็นอะไรปะ มันตัวใหญ่กว่าเดิมอ่ะ เฮ้ยทำไมเราวิ่งเร็วเฮ้ย ทำไมเราวิ่งเร็วอ่ะ โอ้ฟิตจัด อย่าบอกนะว่า โอ้โหแม่เจ้าแล้วอะไรเดี๋ยวอะไรอยู่ในมืออะไรอยู่ในมือเอออะไรอยู่ในมืออะไรในมือ โอ้โหยิงเลเซอร์ beam beam มียิงยิงยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องวิ่งวิ่งแล้วจังหวะนี้ โอ้ยอย่าอย่าทำเรา เออยิงโอ้โหยิงเลเซอร์โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออมีมุมบอดมีมุมบอดนี่ยิงฟรี first person first person ต้องมาเออ first person ต้องมา อย่า จะเอาใช่ไหม ได้เลย ได้เลย ยิง ยิงเข้าหัว เข้าหัวทุกดอก ดูวิ่งหน้าตั้งเลยยิงยิงเข้าไปโอ้โหมันอึดมันอึดมันอึดเดี๋ยวโอ้โหหลบเดี๋ยว อย่า มันยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์เข้าใกล้ยิงเลเซอร์เข้าใกล้อยากจะก็ต้องตู้ มาเลยพร้อมแล้วโอ้ยยิงเลเซอร์อยู่ไกลได้นี่หว่าอุ้ยเลือดมันไม่ได้รีนี่ เลือดมันจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้วยิงเออยิงเข้าหัวยิงยิงอีกไกลแล้ว ถือปืนวิ่งโกยเถอะโยมจังหวะนี้อย่าอยู่เลยอย่าอยู่อืมโกยโกยได้โกยเออลาลาลา ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะเด้อ เรื่องแค่นี้เฮ้ย ได้เวลากลับบ้านแล้วโอ้แม่จ๋าหนูคิดถึงแม่สุดๆไปเลย เอาหนูมาไว้ที่ไหนเนี่ยโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ อยากกลับบ้านแล้ว แล้วทำไมรถโรงเรียนมันไม่ขับไปอ่ะแม่ เย้ ได้กลับบ้านแล้ววู้ฮู้ กลับบ้านไปก็มีปืนไปกระบอกหนึ่งไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ โอ้โห ได้มาจากโรงเรียนโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ สุดยอดเลย ฮ่าฮ่า Mister Nightmare ทำอะไรเราไม่ได้เลยจริงๆ ฮิฮิฮิ เย้ ถึงแล้วเพื่อนๆรอเราอยู่วู้ฮู้ โอ้โห อู้ นี่ไงนี่คือเหล่ายูทูบเบอร์ใช่หรือเปล่านะเย้ สุดยอดไปเลย โอเคครับคุณผู้ชม ผมก็พาพี่ขอดมหน่อยเนี่ยหนีออกมาจาก Mister Nightmare ได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะ และอยากให้ผมเล่นเกม Roblox อีกนะครับ ยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วยนะ วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วพบกันวันก่อน สวัสดีจ้า